สวัสดีครับ ผมสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในตอนที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิสัยทัศน์ของธุรกิจ หลังจากที่ Top Up Tourist เรานะครับได้ ถือกำเนิดมา จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ประมาณสองปี เศษๆแล้วนะครับ เราได้ผ่าน กระบวนการ มากมาย มันเหมือนกับการที่เราจะ ก่อสร้าง ตึก อาคารสูงลับฟ้า ที่มีความมั่นคง คงไม่สามารถที่จะอยู่ๆก็ ตอกเสาเข็มแล้วก็ก่อขึ้นมาได้เลย มันคงต้องเริ่มต้นจากการมีแนวคิด และหลังจากนั้นก็มีการออกแบบ ทั้งทางด้านสถาปัตย์ออกแบบทั้งทางด้านวิศวกรรม คำนวณโครงสร้าง ต่างๆก่อน และเมื่อได้พิมพ์เขียวเรียบร้อยแล้ว จึงจะเริ่มก่อสร้าง สองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ มันคือ ช่วงเวลาของการที่เรา สร้างพิมพ์เขียว กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เราได้ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ลองผิดลองถูกมากมาย เราได้ปรับเปลี่ยนทดลอง หลายสิ่งหลายอย่าง มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งสำเร็จ มีทั้งล้มเหลวมีทั้งผิดพลาด ปนๆกันไปนะครับ จนวันนี้เราถือว่าเรา แข็งแกร่ง เราได้ ทำงานในเฟสแรกเสร็จเรียบร้อย ก็คือเฟสของการได้ ดีไซน์ ออกแบบ สร้างพิมพ์เขียวเรียบร้อยแล้ว หลังจากปี ห้าเจ็ด ก็คือต้นปีห้าแปด ที่จะถึงนี้ เราจะเริ่มสร้างธุรกิจ อย่าง มั่นคง บนพิมพ์เขียวที่เราได้ร่างได้ออกแบบ ไว้ ผมเชื่อว่า อนาคตต่อจากนี้ไป จะมีผู้คนจำนวนมากที่สามารถที่จะพลิกชีวิต พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับด้วยเครื่องมือที่ Top Up Tourist สร้างให้ บทเรียนในสองปีที่ผ่านมาที่เราประสบความสำเร็จที่เราได้สร้าง ผู้นำ ที่มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านเกิดขึ้นมากมาย วันนี้เราได้บทสรุปได้บทเรียน นะครับและจะเอามาใช้ในการ พัฒนา คนรุ่นต่อๆไป นะครับ ปีห้าแปด จะเป็นปีที่เราจะ สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับ Top Up Tourist ด้วยแผนงานที่ ผู้บริหารของ Top Up Tourist เราได้ร่วมกันวางแผน จะมีการปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ แนวคิด ทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเรื่องของเทคโนโลยี ที่เราจะต้องพัฒนา ก้าวหน้าไปเรื่อยๆอย่างไม่มี ขีดจำกัด กลยุทธ์แผนการตลาด ที่เรา ได้ตกผลึก และได้ค้นพบแล้วว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่ มีประสิทธิภาพ สิ่งไหนคือสิ่งที่ ก่อให้เกิดปัญหา วันนี้เราก็ได้ตกผลึก แผนการตลาดกลยุทธ์การตลาดเป็นที่เรียบร้อย องค์ประกอบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเราก็ได้ผ่านการตรวจสอบ ทุกๆหน่วยงาน เราได้รับ ใบอนุญาต ขายตรงจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นที่เรียบร้อย และการอนุมัติ ใบอนุญาตประกอบการธุรกิจขายตรงของเรานั้นนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับบริษัทขายตรงอื่น เนื่องจากธุรกิจ Top Up Tourist เราเป็นธุรกิจแนวใหม่ สินค้าของเราคือเทคโนโลยี ซึ่งแตกต่างจากสินค้าของบริษัทอื่นๆที่จะเป็นสินค้าในรูปแบบของอุปโภคบริโภคที่สามารถจับต้องได้ เพราะนั้นกว่าที่เราจะผ่าน การตรวจสอบ การอนุมัตินะครับเราต้องผ่าน บอร์ดขายตรงครับ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆเป็นผู้พิจารณา และนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราภาคภูมิใจครับ ว่า Top Up Tourist ของเราเนี่ย ได้ดำเนินธุรกิจ นะครับบนกลไกในกรอบของกฎหมาย เราแสดงเจตนารมณ์ อย่างชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น ในการทำธุรกิจ ที่จะ ทำธุรกิจ นะครับอย่างมีจริยธรรม มีธรรมาภิบาล เราผ่านการตรวจสอบ ครับในชั้นสืบสวน ของ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ด้วย เนื่องจากในตอนต้น ก็มี บางคน เกิดความสงสัย ก็ไปร้องสคบ เพื่อให้ตรวจสอบ Top Up Tourist Top Up Tourist ก็นำธุรกิจเราเนี่ยนะครับ เข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวน จนกระทั่ง ได้ผลออกมาว่า Top Up Tourist ของเราเนี่ย ไม่เข้าข่ายเป็นธุรกิจที่เป็นแชร์ลูกโซ่ ซึ่ง ผลของการสืบสวนเหล่านี้นะครับก็อยู่ที่ ดี เอส ไอ เรียบร้อย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เรา นะครับ มีความภาคภูมิใจ ที่จะนำเสนอธุรกิจ ที่ มีธรรมาภิบาลเพราะผมเชื่อครับว่า ธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันต้องเกี่ยวพันกับผู้คนจำนวนมาก เราต้องรับผิดชอบกับชีวิตของคน ผู้คนที่ออกไปแนะนำชักชวนกันเข้ามาแล้ว ทุกคนรู้แล้วแต่มีสถานะมีหน้ามีตา ทางสังคม เพราะถ้าบริษัท หรือผู้บริหาร ทำธุรกิจแบบฉ้อฉลแล้วก็ขาดหลักธรรมาภิบาล มันจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้น กับสมาชิกจำนวนมากได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ Top Up Tourist คำนึงถึงตั้งแต่ต้นก็คือ เราจะต้องทำธุรกิจ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ และต้องได้รับการตรวจสอบจากทุกๆหน่วยงาน มีการจ่าย ภาษี อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้ว ตลอดระยะเวลาสองปีในการที่เราสร้างพิมพ์เขียว อนาคตต่อจากนี้ไปจะเป็น ช่วงเวลาที่มีคุณค่า มันเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนที่เข้ามาในช่วงนี้ ไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกต่อไปแล้ว คุณเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เหมือนกับคุณได้มีพิมพ์เขียวมีแผนที่ในการที่จะใช้ในการเดิน ไปสู่เป้าหมาย ได้อย่างรวดเร็วครับ ผมเชื่อมั่นครับว่า ปีห้าแปด จะเป็นปีทองของ Top Up Tourist เราจะสร้างผู้นำที่เป็นมนุษย์เงินล้านมากกว่าสองร้อยคนให้เกิดขึ้น ภายในปีห้าแปดนี้ เราจะขยายธุรกิจ ให้เป็นที่รู้จัก ให้เติบโตไปทั่วโลกพร้อมๆกัน ด้วยเทคโนโลยี ที่เราพัฒนาขึ้น และปีหน้า เราจะมีการ ปรับเปลี่ยน โครงสร้างของผู้บริหาร ของ Top Up Tourist โดย เราจะมี มืออาชีพ นะครับในด้านต่างๆที่จะเข้ามาช่วยกัน พัฒนาธุรกิจ Top Up Tourist ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เราก็จะมีผู้บริหาร นะครับที่มาจาก Microsoft ไอ บี เอ็ม เข้ามาช่วย นะครับ ดูแลในเรื่องของการพัฒนา ในตัว ซอฟต์แวร์ในตัว ฮาร์ดแวร์ต่างๆเทคโนโลยี เรามีผู้มือผู้บริหารมืออาชีพ ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดแบบเครือข่าย ที่จะมาดูแลฝ่ายการตลาดของเรา ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว ก็จะมาช่วยเสริมทัพในเรื่องของ กลยุทธ์ทางการตลาด เรามี ผู้ที่มีประสบการณ์ นะครับทางด้านเกี่ยวกับ การบริหาร ด้านบัญชีด้านการเงิน ที่จะมาวางระบบ เพื่อให้ Top Up Tourist สามารถที่จะบริหารจัดการ เกี่ยวกับเรื่องของ Back Office ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้น นะครับ เรายังมี ทีมงานที่จะวิเคราะห์ นะครับในเชิงการ แข่งขัน ทางการตลาด กับ ธุรกิจต่างๆคู่แข่งต่างๆที่จะเข้ามาเสริมทัพ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆ แผนกนะครับที่เราได้วาง โครงสร้าง วางผังองค์กรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อครับว่า ปีห้าแปด จะเป็นปีที่ Top Up จะยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะมีธุรกิจ ไหนก็แล้วแต่ที่จะเปิดขึ้นมาและพยายามที่จะ Copy รูปแบบของ Top Up Tourist ไป แต่เขาไม่สามารถจะ Copy วิสัยทัศน์ของเราไปได้ เขาไม่รู้หรอกครับว่า จุดเริ่มต้น ของธุรกิจนี้คืออะไร ตลอดสองปีที่ผ่านมามีคนจำนวนมากที่พยายามที่จะลอกเลียนแบบเรา สามถึงสี่สิบ บริษัทครับณขณะนี้ ธุรกิจเหล่านั้นหายไปเกือบหมดแล้วครับ และธุรกิจที่พยายามจะก๊อปปี้เลียนแบบเรา ในอนาคต ก็คงไม่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่ง ที่ผมจะ ชี้ให้ทุกท่านได้เห็น ถ้าธุรกิจ Top Up Tourist ไม่ใช่ธุรกิจที่สุดยอดหรือยอดเยี่ยมจริงๆ ก็คงไม่มีใครก๊อปปี้ นี่แหละครับมันคือ ตัวชี้วัดว่า แสดงว่าแนวคิดทางการตลาดหรือเทคโนโลยีที่ Top Up Tourist ได้คิดค้นขึ้นเนี่ย มันคือสิ่งที่วิเศษ มันคือสิ่งที่มีความยอดเยี่ยมมาก จนคนจำนวนมาก พยายามที่จะลอกเลียนแบบเรา เรากลายเป็นต้นแบบ แต่ ผมอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ของลอกเลียนแบบมันย่อมไม่เหมือนของจริง มันย่อมไม่เหมือนกับ ของต้นแบบอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ในปีห้าแปด สิ่งที่เราจะพัฒนา นะครับเพื่อที่จะมาเป็นเครื่องมือให้กับ สมาชิกทุกคนในทำการตลาด ก็คือ ระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay ที่เราจะผสาน ทุกๆธุรกิจที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทั่วโลก เข้าสู่ ระบบ ไอ ที เอส ที่เราสร้างขึ้น นั่นหมายความว่า เมื่อท่าน สร้าง network เครือข่ายยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ ท่านก็จะมีโอกาส ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้ เพราะความร่ำรวยของท่านเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ ของผู้คน เกิดจากการดำรงชีวิตของผู้คน ที่เขาต้อง เสียเงิน ซื้อสินค้า เหล่านั้นอยู่แล้ว มันธุรกิจของเราก็เป็นธุรกิจที่สามารถจะแปลงรายจ่าย ที่ คนของท่านเนี่ยต้องจ่ายอยู่แล้วกลับมาเป็นรายได้กับทุกท่านเอง วันนี้ จะเป็นธุรกิจที่สามารถจะสร้าง เม็ดเงินมหาศาลครับ ให้กับสมาชิก Top Up Tourist ต่อจากนี้ไป เพราะนั้นการบริโภคของคนทั้งโลกมันจะกลับมาเป็นรายได้ของท่าน นี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นครับ แล้วเราได้วางระบบ นะครับ ไว้อย่างสมบูรณ์ นะครับแล้วก็เตรียมการ นะครับที่จะขยาย รองรับการเติบโตของผู้คน แบบไร้ขีดจำกัด พูดง่ายๆครับ เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก เราเตรียมเอาไว้แบบนั้น นอกจากเรื่องของ ที ทู อาร์ Shop and Pay แล้วนะครับ เรายังได้พัฒนาระบบสื่อสาร ที่เป็นของเราเอง ขึ้นมา เรียกว่า ที ทู อาร์ Call หลายท่านคงเคย สื่อสารผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook นะครับหรือผ่าน Skype Top Up Tourist ก็ได้พัฒนา ระบบสื่อสาร ลักษณะเดียวกัน เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้ ใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร และก็สร้างธุรกิจ นะครับ นี่ก็เป็นอีก เครื่องมือหนึ่งนะครับ ในปีห้าแปดที่จะให้ทุกท่านได้ นำไป ใช้ในการสร้าง เครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ในด้านของการสื่อสาร ต่อองค์กร เราก็ได้สร้างระบบ ทีวีออนไลน์ขึ้น นะครับ นั่นก็คือการดูทีวีผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ ปริมาณของผู้คนที่ใช้สมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและสิ่งที่จะสื่อสารถึงผู้คนได้เร็วที่สุด ก็คือการสื่อสารผ่าน อินเทอร์เน็ตบนสมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้นเราก็ได้พัฒนาช่องทีวี นะครับซึ่งเป็นทีวีออนไลน์เป็นแอปพลิเคชันที่ท่านสามารถที่จะเปิดดูได้ครับ ก็จะเป็นรายการทีวี ที่ท่านจะได้รับชม นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในรายการทีวีนั้นครับก็จะมีรายการทั้งสาระบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ Top Up Tourist เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ความรู้ต่างๆมากมาย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะสื่อสารถึงสมาชิกทุกคน ทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และท่านก็จะได้สัมผัสกับทีวีออนไลน์นี้นะครับใน ต้นปีห้าแปด ท่านจะเห็นผมออกมานั่งอ่านข่าว นะครับเหมือนกับ คุณสรยุทธ์นะครับของเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่องสาม แต่สำหรับทีวี ที ทู อาร์ Channel ก็ มาพบกับสรวัตรแทน จะมานั่งอ่านข่าวให้ทุกท่านฟัง เราก็จะมีสื่อสาร นะครับ แจ้งเหตุต่างๆผ่านทาง ที ทู อาร์ Channel นี้ มีการเชิญ ผู้ประสบความสำเร็จมาบอกเล่า ประสบการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะส่งเสริมและก็สนับสนุนให้กับทุกคน สามารถที่จะ ทำให้ธุรกิจท่านเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จได้ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะขับเคลื่อนกัน ในปีห้าแปด เราได้สร้าง โรงเรียน นะครับในการสร้างผู้นำเกิดขึ้น หนึ่งเดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายน เราได้ เปิดหลักสูตรที่เรียกว่า ที ทู อาร์ Academy ซึ่งใน รุ่นแรกนะครับ เราได้คัดสมาชิกที่ มีความมุ่งมั่นตัดสินใจที่อยากจะเป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ สี่สิบกว่าคน จากผู้ที่ แสดงความจำนงมาหลายร้อยคน เราคัดมา สี่สิบกว่าคน สี่สิบกว่าคนนี่แหละครับได้เข้าหลักสูตรอบรม หนึ่งเดือนเต็มครับ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย เกี่ยวกับแนวคิด ของความสำเร็จ เกี่ยวกับ Top Up Tourist เกี่ยวกับวิธีการกลยุทธ์ต่างๆพูดง่ายๆครับ สี่สิบกว่าคนที่ได้ผ่าน หลักสูตร ที ทู อาร์ Academy เนี่ยนะครับ เขาได้รวบรวม กระบวนคิดรวบรวมประสบการณ์ของโค้ช ที่มีประสบการณ์มาเป็นนับ สิบ ยี่สิบ ปี เขาเป็นผู้นำรุ่นแรกที่เราได้พัฒนาขึ้นผ่าน ที ทู อาร์ Academy และ ต้นปีหน้า กลุ่มผู้นำกลุ่มนี้แหละครับ ที่มีอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าคน ก็จะออกทำการตลาด ขับเคลื่อนไป ทั่วประเทศ โปรเจกต์แรกที่ทุกคนจะต้องทำก็คือ สร้าง ที่ประชุมหรือว่าที่เราเรียกว่า เอช บี บี Home Based Business ให้เกิดขึ้น ทุกหมู่บ้าน ปัจจุบันประเทศไทยมีทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นห้าพัน หมู่บ้าน และภายในปี ห้าแปด เราจะขยาย Home Based Business ไปทั่วประเทศครับ แปดหมื่นห้าพัน กว่าหมู่บ้าน และถ้าทุกหมู่บ้านเรามี Home Based Business เกิดขึ้นจะเป็นที่ที่ สนับสนุน นะครับ ในการการตลาดให้กับสมาชิก Top Up Tourist ในพื้นที่นั้นๆผมเชื่อเลยครับว่า Top Up Tourist ของเราในปี ห้าแปด จะเติบโต เป็นร้อยเป็นพันเท่าทันที เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นครับ เพราะแน่นอนครับเมื่อ Top Up Tourist เติบโต แบบนั้นนั่นหมายถึงความสำเร็จหรือรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับสมาชิกทุกๆคน เพราะฉะนั้น ปีหน้า จะถือว่าเป็นปีที่วิเศษสุดของ Top Up Tourist แน่นอน เพราะเรากำลัง เดินตามพิมพ์เขียวที่เราได้ สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว และท่านที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่า โชคดีครับ ท่านคือต้นสาย ของคนทั้งโลก ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรกินอะไรใช้อะไร ท่านก็จะสามารถมีรายได้ที่เกิดขึ้นจากการซื้อกินซื้อใช้ของคนเหล่านั้นด้วย ก็ เชื่อว่าครับ ทุกท่านจะเป็นมหาเศรษฐีได้อย่างแน่นอนและสามารถที่จะปลดเปลื้องหนี้สินของท่านได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันในตอนต่อไปนะครับ ที่ จะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆให้ทุกท่านได้ฟัง สวัสดีครับ